ค่ะจากหน้าไพ่นะคะนี่ก็มีเป็นธาตุดินนะพฤษภกันย์มังกรนะคะแล้วก็มีเป็นน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะไม่มีธาตุลมนะแล้วก็มีเป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะคะ เด่นๆก็จะมีเป็น Wheel of Fortune คนวันอาทิตย์นะคะ Strength ราศีสิงห์นะคะ Temperance ราศีธนูนะก็ไม่มีธาตุลมอย่างเดียวนะคะอันนี้มีดินน้ำ ไฟนะ สองเหรียญนะคะมี ไม่จบนะคะถ้าสองเหรียญคือจะมีการวนเวียนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ Infinity ไม่จบนะยังวนเวียนในชีวิตนะคะหรือกำลังคิดที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือหมุนเงิน สับรางอะไรก็ได้นะคะ Tower คือเรื่องที่มันพังทลายจบไปแล้ว หรือว่าจับโป๊ะอะไรได้นะคะหรืออาจจะ มาโผล่หน้าทำอะไรเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันกระทันหันนะช็อกซีมาได้นะห้าเหรียญนะ หนาวเหน็บนะคะขาดการเติมเต็มเศร้าเหงานะก็เรียกว่าอันนี้คือ5เหรียญกับ2เหรียญนะบวกกันได้7เหรียญนะแสดงว่าถ้าในเรื่องความสัมพันธ์นะเขายังคิดที่จะ ลงทุนกับคุณไปต่อนะดูว่าเป็นไปได้อยู่นะแต่เป็นปีนะถ้า2มาบวก5คือ7เหรียญนะเหรียญเป็นอะไรที่ช้าอยู่แล้วจะมีการวนเวียนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์สำหรับคนที่ เคยมีเรื่องทะเลาะพังทลายจบจับโป๊ะหายโกส ก็คือหายไปเฉยๆเลยนะแวบไปเลยนะอยู่ๆก็หายไปเลยไม่พูดไม่จานะ หรือบางคนก็พังทลายจบจับโป๊ะอะไรกันได้นะก็ ขาดการเติมเต็มเหงาเศร้าอยู่นะคุณอยู่คนเดียวคุณก็เหงาแต่ก็เขาอาจจะเหงานะคะแล้วก็คิดที่จะกลับมาหาคุณนะไม่ใช่คุณเหงานะแล้วก็2บวก5นะคะก็7เหรียญจะมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะแล้ว2ลบ5นะเหลือ3เหรียญนะคะ3เหรียญจะมีการเรียกว่ามีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเข้ามาในเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงิน ได้นะคะหรืออาจจะเดี๋ยวอาจจะไปเจออะไรกระทันหันก็ได้นะปุบปับไม่ทันตั้งตัวเขาอาจจะ ไปเจอคุณบังเอิญกระทันหันก็ได้นะคะ3ไม้นะหันหลังไปแล้วหรือมี3ทางให้ต้องเลือกหรือมี third party ก็เป็นไปได้นะอยู่ห่างไกลกันตอนนี้นะ เขาหันหลังไปก่อนนะ Temperance เขายังคิดที่จะ ประนีประนอมหรือว่าประคับประคองก็ยังคิดที่จะ มา balance ความสัมพันธ์ยอมอยู่ตรงกลางนะ Temperance คือการปรับพลังงานปรับสมดุลนะประนีประนอมนะคะให้ต่างคนต่าง ถอยคนละครึ่งก้าวแล้วก็มาคุยปรับความเข้าใจกันนะคือคุณกับเขามีความแตกต่างอายุเชื้อชาติศาสนานะถ้าไพ่ Strength ขึ้นนะ เป็นคู่ที่มีความแตกต่างกันนะคะผู้หญิงอาจจะดุแล้วก็ข่มคุมผู้ชายนะเพศที่เป็น masculine นะก็คือเพศชายแล้วผู้หญิงก็คือ feminine นะไม่ว่าจะเป็น LGBTQ หรือเพศชายเพศหญิงปกติก็แล้วแต่นะผู้หญิงนำหน้าผู้ชายอาจจะกลัวเมียกลัวแฟนหน้านี้นะ หรือสลับพลังงานกันก็ได้นะอาจจะฝั่งชาย เป็นผู้หญิงคนนี้แล้วก็คุณเป็นผู้หญิงคือสิงโตตัวนี้ก็ได้นะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะมีความแตกต่างกันแล้วคนหนึ่งก็คือจะ เจ้ากี้เจ้าการชอบควบคุมความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือเอาแต่ใจนะก็ต้องปรับกันนะคะเขาก็จะยอมประนีประนอมกับคุณนะที่เคยพังจบไปก็ถ้าไม่ใช่เรื่องทะเลาะกันก็จะจับโป๊ะอะไรก็ได้นะแต่จะมีการวนเวียนกลับเข้ามานะแล้วไปต่อนะ10ไม้นะเขา รู้สึกเหมือนกับว่า หนักเหมือนกันนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาต้องแบกหนักในความสัมพันธ์แต่ว่ายังไงเขาก็จะพยายามนะ10ไม้นี่คือขั้นสุดนะคะหนักหนาสาหัสหรือเคยมีปัญหากันมาเยอะนะก็จะพยายามนะเพราะว่ามี Temperance มันน่าจะมีอะไรดีขึ้นอยู่แล้วนะไพ่ Temperance เป็นไพ่ที่ ดีนะเป็นไพ่ประนีประนอมสมดุลแล้วก็ได้ มีสิ่งดีที่จะเกิดขึ้นนะ Knight of Pentacles นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเขายังมีความมั่นคงกับคุณอยู่ทางการงานการเงินนะรู้จักกันมาเกิน5 ปี 8 ปีถึง10 ปีนะคะยังมีความทรงจำฝังรากลึกกันอยู่นะธาตุดินจะค่อนข้าง ช้าและนานนะระยะเวลานานเป็นปีๆเลยนะรู้จักกันนานๆพอสมควรนะแต่ว่ามีปัญหาเยอะอยู่ก็พยายามที่จะ ปรับแก้ไขนะคะ10มา-3เหลือ7ไม้นะก็คืออุปสรรคนั่นเองนะอาจจะมีการบล็อกปิดกั้นกันอยู่ก็ได้นะหรือว่าบล็อกใจตัวเองก็ได้นะคะ Ten of Cups เนี่ยเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะหรือไม่ก็เป็นไพ่ที่เขายัง รู้สึกอยากจะมาง้อขอโทษคืนดีกับคุณนะ King of Pentacles นะเขาเป็น เจ้าของกิจการ MD CEO ก็ได้นะคะอาจจะการงานหน้าที่ระดับ King นะแต่ว่าตัวเขายังเด็กก็ได้นะหรือไม่ก็เขา โตแล้วนะคะเป็น MD CEO นะคะเป็นสายเปย์นะคะใช้สมองมากกว่าหัวใจแต่อาจจะนิสัยเด็กก็ได้นะแล้วก็เขายังมีความหวง กอดเก็บคุณอยู่นะยังไม่ลืมอยู่เลยนะสี่เหรียญนี่คือ ยังหวงนะคะมองเป็นสิ่งมีค่านะแล้วก็ Wheel of Fortune มานะเป็นเรื่องของกงล้อโชคชะตามาพัดมาก็จะมีอะไรดีขึ้นนะหรือไม่ก็คือคุณกับเขาเป็น destiny เป็นคู่กันนะเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมวิบากกรรมนะคะก็จะมีอะไรดีขึ้นนะจะต้องมาปรับตัวคนละครึ่งทางนะเพราะว่า Strength เนี่ยยังไงก็เป็นคู่นะแต่อาจจะเป็นคู่ที่ เหนื่อยนะเป็นแนวคู่กัดนะต้อง พยายามปรับตัวแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะเหนื่อยนะคะแต่ว่าก็เป็นคู่กันยังเลิกกันไม่ได้นะถ้าขึ้นมา Wheel of Fortune กับ Strength นะถือว่าเป็นคู่นะแม้จะเคยมีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่ต้องหนักหนาสาหัสนะต้อง ปรับปรุงแก้ไขหรือต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทำงานหนักในความสัมพันธ์หรือว่าต้องยอมแบกรับอมทุกข์อยู่คนเดียวก็ตามนะเพราะว่าคุณคือคู่กันนะคะ Strength นะมันเป็น เวรกรรมด้วยก็ได้วิบากกรรมก็ได้นะช่วงนี้ก็คือเป็นจังหวะที่คุณ ยังอยู่ใน ความสัมพันธ์กับเขานะยังไม่ได้จบนะหรือเคยจบไปแล้วแต่เดี๋ยวก็วนกลับมาเจอกันอีกนะเพราะมันคือกงล้อโชคชะตานะ แต่จะมีอะไรดีขึ้นนะแล้วก็เป็นไพ่คู่ด้วยนะคะเป็นไพ่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะน่าจะมีอะไรดีขึ้นนะทีนี้มาเปิดคิวปิดนะคะ คู่คนนี้เป็นยังไงมั่งนะคะ ก็ได้ Keep the door open นะเขาบอก don't be so focused in a closed door that you don't see the one Which open for you นะเขาบอกให้เปิดประตูนะ ถ้าคุณปิดประตูนะ คุณจะไม่ได้เจอใครนะที่คุณต้องการก็ได้นะในขณะที่คุณดูความสัมพันธ์กับเขาไปนะ คุณก็ให้ก็แนะนำว่าให้เปิดประตูด้วยนะเผื่อจะได้เจอคนอื่นไปด้วยนะคะ Pay attention to sign เขาบอก the synchronicity you have been noticing are not coincidence นะเขาบอกให้ดูสัญลักษณ์หรือสัญญานะคะว่ามีเหตุการณ์อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันผิดสังเกตไม่ปกตินะคะ ก็แสดงว่าต้องมี something แล้วนะ อาจจะไม่ใช่แค่ทะเลาะอาจจะมีนอกมีในมีนอกใจหรือเปล่า หรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ปกตินะคะ difficulty นะคะ jealousy from other may serve as obstacle to the success of this connection นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ยากเหมือนกันนะคะ ก็มันมี Strength นะคะ เป็นคู่แตกต่างนะคะ มันก็เลยยากนะเขาบอกว่ามีความหึงหวงที่หึงจากบุคคลอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเข้ามาเป็นอุปสรรคในการให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็จะมีคนมาหึงหวงด้วยนะ หรือคุณเนี่ยค่ะ อาจจะหึงเขาหรือเขาหึงคุณก็เลยทะเลาะกันบ่อยค่ะ Deception นะมี someone is wearing a mask in this relationship นะเขาบอกว่ามีการหลอกลวงโกหกปกปิดนะคะมีคนใดคนหนึ่งนะระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่ใส่หน้ากากนะไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงนะคะใครกำลังหลอกใครอยู่นะ Reaching your goal นะก็ให้ไปถึงเป้าหมายของคุณนะเขาบอก everything you want from this connection will manifest in the near future นะ ถ้าคุณอยากไปถึงเป้าหมายนะอยากสมหวังกับคนนี้คุณก็ภาวนาแล้วกันนะ ภาวนาในแง่ดี ก็จะเกิดเรื่องที่ดีนะ ดันมี separation นะคะ แน่นอนนะคะช่วงนี้ก็คุณเพิ่งจบกับเขาเนี่ย มันก็เลยเป็น separation ช่วงนี้เป็นช่วงแยกจากกันอยู่นะ ยังไม่ได้วนกลับมานะ Time apart from your partner is on the horizon นะ ก็คือนี่ช่วงนี้เป็นช่วงแยกจาก separate นะ แต่ว่าจากตามดวงอะค่ะ มันมี Strength เมื่อกี้กับ Wheel of Fortune นะ เดี๋ยวกงล้อพัดมาคุณก็ต้องวนมาเจอกันเพื่อมาแก้ไขปัญหาแล้วก็ไปกันต่ออีกนะ เพราะว่า2บวก5ได้7เหรียญนะคะ อยู่ที่คุณนะคะว่าจะเอาไหมนะ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีมีผิดสังเกตเราก็ลองเปิดใจรับคนใหม่ด้วยก็ได้นะคะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ